ประหลัดไม่หอม
โอ้ยผมลืม
เสร็จแล้วยัง
อะ
สรุปว่าลืมหลังเวที
ลืมหลังเวที
เออประกาศประกาศนะครับ
ทำไมอ่ะ
เอ่อทีมงาน mix sound อะไรทั้งหลายนะฮะ
ทำไมอ่ะ
จับไอเด็กอ้วนคนนั้นไว้เลยอย่าให้ขึ้นมาบนเวทีนะฮะ
ประกาศชื่อด้วยเลย sound check
ไอ้ sound check อะไรอย่าอย่าให้ขึ้นมานะ
หัวหน้า นั่นลูกคนจ่ายตังค์พวกเรา
โอ้ยกูมึนชิบหายเลย
เฮ้ยไปสอบถามด้วย
ว่า
ได้ได้ข่าวว่าเรียนเรียนโรงเรียนดีด้วย
เหรอ
เรียนโรงเรียนจีน
เอาจริงเหรอ
เออมันบอกมันเรียนโรงเรียนจีน
เรียนโรงเรียนจีน
เออกูก็
เออ
โอ้
กูก็ถามภาษาจีนมันบอกไม่รู้
อ้าว
บอกแต่เรียนโรงเรียน
มันเรียนโรงเรียนจีนมันรู้มันรู้ภาษาจีนได้ไงวะ
มันบอกไม่รู้ไปถามพ่อหนูเอาก่อน
เออ
เอาพ่อส่งเรียนเนาะมันก็ไม่เกี่ยวกับมัน
อ๋อ เรียนโรงเรียนจีนเมื่อกี้เออวันนี้คุณมาตั้งแต่กี่โมง
เออ
ผมมาตั้งแต่บ่ายสามสี่โมงเย็นนั่นแหละ
มาบ่ายสามคุณนี่มาบ่ายสาม
อืม
ใช่
ใช่
ไอเด็กคนนี้เด็ก
ทำไมอ่ะ
มันเพิ่งมาถึงเมื่อกี้หกโมงครึ่งอ่ะ
ทำไมมาช้า
เออ
อ๋อ
เอา
แย่งกันเอาไปให้มันเออไปถามมันนี่มันไอ้น้องทำไมมาสาย
ตรงนี้ เนี่ยเออทีมงานเนี่ยเทศบาลนครนนทบุรีเนี่ยเขาบอกให้หนูมาตั้งแต่บ่ายสามหนูไปไหนมาลูก
รถเสียค่ะ
รถเสีย
โอ้
รถเป็นอะไรอ่ะ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
นั่นไง
เครื่องสะดุดเมาหัดสลัดหาย
โอ้โห
หัวเทียนหางยางแฟบแหนบตาย
นั่น
แต่ไม่จ่ายได้ไม่ใช้สตาร์ทพัง
โอ้โห
พังหมดเลย
เจ๊งพังที่หายไปวอดมาแล้วรถยังอยู่ไม่ขอดูหน่อย
ไม่อยู่แล้วค่ะ
รถไปไหนแล้ว
เอาไปเผาทิ้งแล้วค่ะ
อ้าว ไปเผาทิ้งหนูไม่เสียดายเหรอลูก
ไม่เสียดายค่ะบ้านหนูรวย
รวยขนาดไหน
ไปดูหมาที่บ้าน
หมาที่บ้านเป็นไง
หมาที่บ้านเลี่ยมฟันทอง
โอ้โห
เป็นไงวะ
หมาที่บ้านเลี่ยมฟันทอง
รวยรวย
แล้วตัวหนูอ่ะ
เลี่ยมฟันหมาค่ะ
อ่า อยู่ดีคนบ้าเลยเอาฟันหมามาเลี่ยมเนี่ย
เออ
แล้วหนูอยู่กับใครทุกวันนี้หนูอยู่ที่บ้านอยู่กับใครลูก
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณอาอาติมอาตออาเฮียอาโกลุงปุ่นลุงแป้นลุงบ้าแชมป้าชอหนูนิดหนูหน่อยหนูอีฟหนูแอบตะแป้นมือปืนตะปืนมือมีดนะฉับนะเฉิบนะเจิบนะจิบ
โอ้โห
เยอะ
ร้อยกว่าคน
เออ
ยังอยู่ไหมเนี่ยร้อยกว่าคนเนี้ย
ไม่อยู่แล้วค่ะ
ไปไหนอะ
ตายหาไปหมดแล้วค่ะ
ตายหางมาพูดทำไมเนี่ยเมื่อกี้เออหลานหลานเออ sound check เรียนที่ไหนนะ
เรียนโรงเรียนจีน
เรียนโรงเรียนจีน
โรงเรียนนานาชาติ
นี่นี่ก็นานาชาติ